สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนัสนันท์ สุวรรณสุทธิ์ รหัสนักศึกษา หนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ดเจ็ด ผลการเรียนรวม หก ภาคเรียน สามจุดแปดสาม จบม หก ได้รับรางวัลนักเรียนเรียนดี โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลและเข้าร่วมทั้งวิชาการและกิจกรรม ได้รับรางวัลไซโชว์ เข้าร่วมวิชาการในการแข่งขันคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เข้าร่วมแข่งขัน จี เอส พี เข้าร่วมแข่งขันไซโชว์และได้รับรางวัล เข้าร่วมโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมศึกษาดูงานวิทยาศาสตร์ ตัวแทนจัดพานไหว้ครู ตัวตัวแทนผู้นำเชียร์กีฬาสีโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา อาสาในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ได้รับการไว้วางใจจากคุณครูและเพื่อนๆในการเป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย จากที่กล่าวไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมและเข้าร่วมโครงการต่างๆ และดิฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ และพร้อมที่จะเรียนรู้งานต่างๆ ขอบคุณค่ะ